สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับแม่ Tutaphafan มาค่ะพ้อกันที่เราก็พามากินแต่กาแฟเนาะค่ะเนาะกาแฟดำค่ะกาแฟดำอันเสียงเสียงแหบเสียงแห้งนะคะเด้อเพราะว่าเอ้ยเป็นไข้หวัดเพิ่งนะอันก็ยังบ่หายเด้อค่ะก็เป็นขั้นเนื้อขั้นตัวอยู่ค่ะเพิ่งเป็นนั้น <coughs> ก็เป็นไข้เนาะค่ะเนาะมันก็คือว่าเนาะแม่นบ่อันอันเผื่อหมาอ้ารถผ่าน <coughs> พี่อันเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนก็สบายดีเมิดเนาะค่ะเนาะมาเสียงแหบเสียงแหงก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะเจ้านั่นมันก็เสาไปว่างั้นเถอะปะมาค่ะกินกาแฟนำกันเนาะค่ะเด้อมื้อนี้อากาศทางเฮือนเอ้ยนี่แดดออกแล้วก็เป็นมืดๆแล้วก็มีฝนค่ะถ้าเวลาแดดออกก็เป็นอากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะเวลาแดดเหี้ยก็เป็นอากาศสลึมสลัวหนาวเด้อค่ะเป็นอากาศเย็นมากาแฟค่ะซดกาแฟนำกันก่อนเด้อค่ะเด้ออืมมีแฮงแท้ๆเนาะค่ะเนาะอ้ายชื่นใจค่ะโอ้ยมีแฮงมีแฮงเมื่อกี้เนี่ยว่ากินนั้นผลไม้ไปแตงโมมีส้มมีลูกตะเหลือนลูกเพียเนาะค่ะเนาะกล้วยค่ะอย่างละนิดละหน่อยเอ้ยก็มีแฮงเด้คิดอยากกินค่ะคิดอยากกินแล้วไปยันเมื่อวานก็ไปจ่ายตลาดกับแฟนเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเฮอพันพาไปก็เลยซื้อมาซื้อตู้เย็นไว้บักหลายส้มก็ซื้อมาอันกล่องน้อยหนึ่งค่ะเป็นอันส้มสดๆเนี่ยค่ะก็มาปอกกินก็มีแฮงค่ะชุ่มคอกินไปหมดแล้วไปต้มกาแฟแล้วมาอัดคลิปกินกาแฟกับอันเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเสียงกันลางลางเที่ยก็เสียงเหี้ยเด้อค่ะ <laughs> คืออยากหัวตัวเองลางเที่ยเว้าไปเว้ามาเสียงเหี้ยก็มีค่ะเสียงหายไปเลย <coughs> มาก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะนั่งกินกาแฟนำกันจักหน่อยแม่นบ่ค่ะ กินข้าวแซ่บดีอยู่ค่ะ กินข้าวแซ่บส่วนมากเอ้ยสิกินอันพวกอาหาร เอ้ยเพิ่นเป็นคนชอบกินพวกซุป พวกข้าวต้มเนี่ยค่ะ ข้าวต้มใส่เกลือสินะคะ ไข่ต้มแม่นบ่ค่ะกิน เอ้ยมันชอบไปกินอาหารพิธีนี้ถ้าว่าเอ้ยบ่สบาย ถ้าบ่ถ้าบ่อันบ่ได้เป็นไข้ก็กินคือกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไข้ที่ชอบกินอาหารพวกข้าวต้ม กินแล้วมันชุ่มชุ่มฉ่ำคอเนาะค่ะแล้วมีแฮงนำท้อง แล้วก็พวกอันน้ำซุปค่ะเอ้ยชอบกิน อันก็กินง่ายๆอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าชอบเผือชอบมันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเมื่อวานนี้เอ็ดอันเนื้อให้แฟนกิน คิดว่าตัวผู้เจ้าน่ะบ่อยากกินเลยสองชิ้นเนาะค่ะก็เลยทอดแฟนเอ้ยก็เป็นไข้คือกันเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ค่อยยังชั่วแล้ว เพิ่นก็กินมื้อเอ้ยก็มากินนำเพิ่นก็ได้เกือบหมดชิ้นค่ะ กินนั้นพากันกินเนาะค่ะเนาะแล้วตอนเช้ามาเอ๊ะแต่มื้อเช้านี่ก็กินผลไม้อีกเด้อค่ะสองรอบเลยกิน ผลไม้ก็มีเคยที่บอกไปค่ะ อย่างละหน่วย อย่างละครึ่งหน่วยเนาะค่ะเนาะ ถ้าพวกอันกล้วยนี่มันเป็นลูกใหญ่เดี๋ยวมันเราก็ตัดครึ่งสิค่ะ กินหมดค่ะก็มีแฮงท้อง แต่ว่ายังปวดเส้นปวดเอ็นว่างั้นเถอะปะก็สงสัยอันกันน่ะเป็นพวกนำเป็นไข้ค่ะแล้วก็ไอ เอ้ยก็ไอเมื่อคืนนี้ไอหมดคืนนะคะเจ็บคอขนาดเลยมื้อนี้พักค่อยอย่างชั่วก็กินยาค่ะยาอันยาแก้เจ็บคอเนี่ยค่ะ ก็ค่อยอย่างชั่วขึ้นหน่อยนึงไอก็รู้สึกว่าน้อยลงเลยก็บ่ตีเนาะค่ะเนาะอาการเป็นไข้มันก็ต้องหายตามช่วงระยะเวลาที่ว่ามันบ่มอยู่นำร่างกายเราเนาะค่ะเนาะมีแต่พยายามดูแลตัวเองค่ะเอ้ยกันนะแต่ว่าเอ้ยยังเมื่อยอยู่ค่ะเอ้ยก็ยังเป็นหอบๆอยู่ค่ะเมื่อเช้านี้ฮึด <laughs> ฮึดแล้วพาแฟนนั้น บอกแฟนว่าเขาอยากเอ็ดสวนว่ะพันก็พาทำได้ค่ะตัดต้นไม้ <laughs> ซักน้ำฮะค่ะเอ้ยหันเอ้ยหันสั่นน้ำเอ้ยเมื่อยขนาดเมื่อเช้านี้แฟนก็เลยหัวแล้วว่าเอาบอกแล้วว่าตัวยังบ่พร้อมเอ้าแต่ว่าก็ดีคือกันมันบอกมันจังได้ออกกำลังกายเส้นเอ็นอันพวกอันลมหายใจมันจังได้สะดวกเพิ่นว่าแต่ว่ามีส่วนมากก็มีพันนั่นแหละค่ะทำเอ้ยก็นิดๆหน่อยๆเพิ่นบ่เคยทำเพิ่นบอกบ่ต้องทำเยอะแต่เฮาเพิ่นเห็นเพิ่นเอ็ดนำกันเฮาก็บ่ปล่อยเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ทำจนหมดค่ะแล้วข้างหลังนี้แล้วเสื้อถังขยะแล้วก็มีแต่ว่าอันกวดน้อยๆแต่ว่ายังบ่ได้กวดหมดก็เลยบอกว่าไว้เมื่อเหลือที่ว่ามัน รู้สึกว่าดีขึ้นกว่านี้แล้วเอ้ยจังไปกวด มันก็บ่ได้สกปรกค่ะนิดๆหน่อยๆดีที่ว่ามันบ่มีฝนตกมื้อนี้ค่ะช่วงที่เอ้ยทำนะคะแต่บ่แน่อาจจะมีฝนลงก็ได้เพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลงดูก็ดีใจก็ได้ทำแล้วแล้วทางอันสวนทางหลังนี่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วก็ไม้ใหญ่เอ้ยก็ตัดเป็นทรงเป็นทั้งหมดแล้วค่ะบ่แม่นเอ้ยตัดดอกแฟนเอ้ยตัดขึ้นไปขึ้นมาก็อีแต่อีตูนเพิ่นเพิ่นทำหมด <laughs> เอ้ยบ่มีแต่ไปนั่งอันเบิ่งไปเบิ่งมาก็จับไม้กวาดเนาะค่ะเนาะก็ซอยเพิ่นได้เยอะอยู่เด้ค่ะแต่ก็ว่าดีใจที่ได้ทำก็แล้วไปเป็นจุดเนาะค่ะเนาะถึงน่ะเป็นไข้ก็ทำงานกินกาแฟแล้วว่านะอันหาแต่เลยเอ็ดอ่านหนังสือว่าซั่นเนี่ยนั่นนอนพัดเอ้ยพัดหยังบ่มักเนาะค่ะเนาะเอ้ยบ่ชอบปานเลยถ้านอนก็ยิ่งจมเนาะค่ะเนาะหาอันหานี่เอ็ดแล้วเลยจะน้อยกันมื้อตอนแลงแล้วก็ผ่านผ่านไปอีกมื้อนึงเนาะค่ะเนาะเสียงยังอยากเหี้ยอยู่เลยค่ะเสียงให้หายใจสั้นๆอยู่มากินกาแฟมันหมดก่อนเนาะค่ะเนาะอืมกาแฟก็หมดไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้หนึ่งถ้วยเอ้ย Tutaphafan ก็อวยพรให้ทุกบ้านทุกครัวเรือนมีความสุขเนาะค่ะเนาะดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยจ้ะเด้อถ้าเป็นไข้แล้วมันก็บ่คักค่ะเออร่างกายแข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่มาทักทายเอ้ยเนาะจ้ะเนาะมานั่งกินกาแฟนำกันอ่ะพ้อกันมื้อมื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปก็โชคดีกันทุกบ้านทุกครัวเรือนค่ะสวัสดีค่ะ